พี่นี่เขาเรียกตลาดอะไรครับ ที่นี่
ตลาดลี
ตลาดอำเภอลี้เออมีที่นี่ที่เดียวแล้วเนาะ
มีทีเดียว
ก็ลืมเสื้อ
ช่วยกันโปรโมทหน่อย
เออ
สถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
เออ ลืมเสื้อกันหนาวครับก็มาซื้อเสื้อกันหนาว ซื้อสติท I forgot my sweater, so I just bought the new one, stitch sweater อ่า ten dollar ตอนนี้กำลังจะออกไปหาอะไรกินครับ ก็อยู่ที่ตลาดเช้าลีนะ Morning Market at Li ลำพูน Check this out. โอ้ยอากาศเช้านี้ สิบเอ็ด องศาครับ หนาวแบบสะบั้นเลย ไม่ไหว ผมลงทุนซื้อเสื้อกันหนาวใหม่เลย จริงๆ ผมมีเสื้อหมีอยู่บ้าน ลืมออกมาโอ้ยนี่ครับ ไปดูตลาดเช้ากันดีกว่า โอ้นี่ตลาดเช้าครับ local food นี่อะไรปลา
ไม่ได้ใส่ค่ะน้ำพริกปลาร้าธรรมดา
เออ ดีดีดีเอานี่ไปด้วย
เอากี่ถุง เอาสองถุง
ไส้อั่วสองชิ้น
ไส้อั่วสองชิ้นสุกไหมไส้อั่วยังไม่สุกดีอะอีก
น่ากินมากเลย
เอาอะไรค่ะหมูปิ้งไหมครับ
อันนี้อะไรนะครับเนี่ย
อันนี้น้ำพริกครับน้ำพริกหนุ่มห้าบาท
เอาหมูปิ้งนมสดสองไหม
อ่าอร่อยนะคะ
แล้วเอาเอาหมูให้สองไม้ครับ
เอาหมูสองไม้เนาะ
ครับผม
หมูสองไม้ข้าวเหนียวเอาไหม
ไม่เอาครับ
แม่ที่หมอไม้นะน้องน้องเลือกเลย
เอาไม้นี้
เอาอันนี้สองไม้นะครับ
เป็นเท่าใดเจ้า
ใหญ่
ยี่สิบห้า
ห้า
ยี่สิบห้า
ข้าวเหนียวไม่เอาเนาะ
ไม่เอา
ห้าเดี๋ยวนะคะ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ไม่เอาข้าวเหนียวเหรอคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ นี่ขาหมู อร่อย พี่ครับ ผมเอา เอา เอา เอาเหมือน เหมือนพี่เขาเนี่ยแหละ เออ
กะเพราหมูกรอบสองสองกล่อง
อ่ะสองเลยนะ แต่ของผมใส่จาน ผมสับสามทีเท่านั้นแหละ นะ ผมให้มันได้บรรยากาศหน่อย นี่ครับ ผมสั่ง crispy pork with rice ไปโอ้ขอน้ำซุปหน่อยนะครับโอ้เสร็จแล้ว ก็วันนี้ครับ อากาศหนาวมากเลย โอ้ย กินหมูปิ้งกันนะอร่อย นี่เป็น chili paste ลี้สไตล์ อื้อหือ And this is the crispy pork basil. กะเพราหมูกรอบอำเภอลี้ครับ จากนี้จะไปบริจาคของต่อนะ อือหืออร่อย ต้องใส่ถั่วด้วยใช่ไหม Green beans crispy pork กินข้าวพี่
โอ้เร็วมาก ลาบไก่ ข้าวเหนียวลาบไก่
ร้านอะไรเนี่ยปลาลาปลาจุ่ม ก็ทำอร่อย
ตับ
ครับผม
ตับ
พอดีพี่โจนั่งกินอาหารเจตรงนู้นนะ
อ่ะพี่ป้องกินข้าวด้วย
อ๋อ ข้าวสั่งเลยอันนี้ไปสำรองไว้เผื่อเดินทาง
โอ้ยน้ำซุปหวานเจี๊ยบเลย อร่อย
ลวกไห
ขอบคุณครับ ร้านนู้นมีกุด
พี่พี่จ่ายแล้วนะ
อ๋อขอบคุณครับพี่
แต่ว่า พี่โจก็นั่งกินตรงนั้นไม่เป็นไรเราก็นั่งกินตรงนี้ดีกว่านะตอนแรกหนูกะว่าจะกินบนรถไง
พี่ทานด้วยกันพี่
สั่งละ
อร่อย ไหนพี่มีอะไรให้ sample หน่อย มีอะไรน่ากินไหมโชว์ดิ กินอะไรมาบ้าง มีอะไรบ้าง
กินอะไรมา
อ๋อร้อนๆเดี๋ยวแม่งไม่ร้อนหรอก
นม
ปิ้งตับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่ร้อน
อย่าไปร้อน
อุ้ยอุ้ย
นี่
มันมีอะไรบ้างนะ
อืมลาบไก่
เผื่อขึ้นไปข้างบนแล้วมันไม่มี
อ๋อครับพี่
อันนี้ด้วยเนี่ย
อะไรวะ
ฮะ
ข้าวต้มมัดเหรอ
มัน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 นี่เผือกเผือก
เรื่องนี้ของพี่โจ
ใช่ใช่เอ้ยนี่ของพี่โจ
มันมันมัน นะพริกหนุ่มแคบหมู
ไอ้หนุ่ม
อันนี้ก็หนุ่มเหมือนกัน
กินแล้วไม่หน้าไม่เหี่ยวน้ำพริกหนุ่ม
ใช่ต้องใส่ใส่นั้นสองซองพี่ใส่นั้นเป็นสองซอง
ใช่ใช่
อยู่แถวนี้นะ <laughs> จะเดินมาข้างหลัง
ทำไมมันออกได้สองทาง
บางเรื่องมันน่าสงสัยก็สงสัยนะ เด็กฉลาดแล้วเนี่ย
เกือบหายแล้ว
ขับรถมามันคิดว่ากูจะไปบอกเมียไงว่าตกน้ำแล้วกัน
ตกน้ำ
ดีนะคะยังเจอ
เพิ่งพังไปอันหนึ่งไปเวียดนาม กลับมาตัดใหม่
ตกน้ำใช่ไหมพี่
อ่ะไม่ที่ไหน
ที่เวียดนาม
อันนี้คือ
หัก
เหรอฮะ
เดี๋ยวกินบนรถก็ได้เอ้ยไม่ใช่กินกินที่รถ
ยัดไม่ดี เวียดนามขาตั้งพังโทรศัพท์หายแว่นหักทริปเดียว
ครบ
อะไรแม่งโคตรแปลก อะไรคนจับเลย
เอ้ยมีไส้อั่วด้วยนะ
มีอะไรน่ากิน
เขามีไข่ลวกให้ไหมล่ะ
มีครับ
ตรงนี้เราไปโรงเรียนอะไรก่อน กด
ไม่หรอก
แม่ปลอบ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ของผมพี่ของผม นี่อะไร ไส้อั่ว
ไหนไหน
เฮ้ยอันนี้เขาต้องกินกับข้าวเหนียว
นี่อะไรไม่รู้
กินกับข้าวเหนียวใช่
เออเอาข้าวเหนียวกินกินกับข้าวเหนียวเนี่ย
ไม่รู้มันคืออะไรอันนี้เป็น
กูไม่ได้ให้มึงกูให้ดู
เอาเหรอ
ก้องกินอะไร
สั่งข้าวผัด
แต่ร้านนี้ทำอร่อยพี่ลำแต่
ลำใบลำงาว เออแต่แบบเหมือนสีสันมันดีนะร้านค้าถ้าเปิดพร้อมๆกันนี่เหมือนตลาดใหญ่มากเลย
ครับ
แต่ไม่เปิด คุณครับ โอ้ดูหน้าตาโอ้โหเป็นไง
เขาถ่ายรูปหน่อยพี่
เดี๋ยวใส่พริกไว้ก่อน
อ่า มันจะดูน่ากินขึ้นทันทีใช่ไหม
เออ ซุปบ้าง ไอ้อูแกะลาบไก่กิน ชิมดิ
เอามาพี่
เอาละแกะเลยชิมดู มันยี่สิบลาบอะไรไม่รู้แต่สุกแล้วถามเขาแล้ว
ลาบสุกเหรอพี่
อ่าสุกสุก อืมข้าว อาหารเช้าดี
ก็เราพี่ก็เรา
อันนี้อาหารเช้าดีต่อสุขภาพนะ
ดีดีดีอิ่มอิ่ม แล้วพี่
ขอบคุณครับ
มีข้างใน
ซื้อถุงมือกัน
ลาบขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไว้คืนนี้
เราหมดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผ่านเซเว่น
มี
มันมีเซเว่นป่ะ
มีเลสอีกสองอ่ะพี่
เหรอ
สองสองลิตร
อืม
น่าจะอยู่อยู่คืนนี้อยู่อยู่หรอ
อยู่ไหม
โอ้ยสองลิตรต้องพอสี่คนเองห้าคน
คืนก็ แสงทองแบน
สองแบนน่ะ สุดยอดเลย
กินเหล้านี่แม่งเวลาเดินไวมากนะ
ไว้พี่
แป๊บเดียวแม่งกลับมาดูนาฬิกาที่ห้องแม่งตีสองนี่หว่า
ตีสอง
ไส้อั่วอร่อยมาก
ขึ้นเบิงขึ้นเบิง
ลีนี่ของอร่อยเยอะ
อืม ลาบหอม
ลาบอร่อยเลยพี่
ถ้าร้อนๆเนี่ยถ้าร้อนๆเนี่ยโอ้โห โอ้โหเล่นเพียวๆเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ย เดี๋ยว ตามตามเอาแต่เช้าเลย ให้เลยผมกินมา
วันนั้นทำทำกับข้าวทำแล้วก็ถ่ายคลิปให้ลูกสาวเล็กดู
ครับ
แล้วเราก็บอกพวก ทำไข่ตุ๋นเนี่ยเอ้ยไก่ตุ๋นมะนาวดองเราก็พูดนู่นพูดนี่เสร็จตอนจบตอนจบคลิปบอกอ้าวแล้วล่ะซิมเบิงลูกสาวแม่งไปแชร์ที่โรงโรงเรียน <laughs> ฮา แล้วก็พูดกันทั้งโรงเรียนเลยตอนเนี้ยซิมเบิง
ไข่จิ้มเบิ้งเนี่ย
<laughs> แล้วซิมเบิง
ซิมเบิงซิมเบิง
ตอนนี้เป็นมุกเลยอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวอันเดินไปที่รถก่อน
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้แก
เจอกันพี่
ไปเลยใช่ไหม
พี่เดี๋ยวพี่เดินไปซื้อ
เอาผมตามไปพี่ วันนี้สามโรงอ่ะแล้วพรุ่งนี้ลงพรุ่งนี้ไปทางไหน
พรุ่งนี้ออกหมายถึงออกกี่โมงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เอาพรุ่งนี้โรงเรียนเดียวไปทางเดิมแหละ
โรงเรียน
ของกู
ใครหน่อย
ของกู
ใครหน่อยมันคืออะไรเนี่ย
โอ้โหเบิ้ลไข่เว้ย เฮ้ยมีเบิ้ลนะเนี่ย triple
ทริปเปิ้ล กระดกเลยเอาเดียว
โอ้อยู่นี่อยู่นี่เขากินหวานนะ คนอยู่นี่
อืมใช่ข้าวผัดก็ติดหวาน
คนอยู่ คนอยู่นี่กินหวาน
ข้าวผัดก็หวาน
หวานออกหวาน เอ้า แล้วพี่เขาไปไม่ไม่เอากระเป๋าไปด้วยอะ
ลืม
เนี่ยถือไปยังไม่ต้องบอก เหมือนเหมือนแว่น
ของก่อนเยอะเกิน
ที่หน้านี้คุยกันจบแล้วใช่ไหม
ครับ
คุยกับครูครูก็ติดต่อมาเองเหรอ
อ๋อรุ่นพี่ผมที่อยู่นั่น
อ๋อ
เขาติดต่อ
โอ้ย connection เยอะว่ะ
ได้อยู่
อะไรวะเนี่ย
มีพี่มีน้องมีเพื่อน
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียว
โอ้โห
แคบหมู
เยอะเกินไปเนี่ย
ก็
ไอชานี้เอาไว้ทำอะไรกินตบไทยอ่ะ
นี่อะไร นี่ลาบไก่
ผสมกับไข่อ่ะ
เก็บ นี่
เอ๊ะโอวัลตินผมเคยผสมอยู่แต่อัน
นี่อะไร
อันนี้ผสมจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
เอาไม่กินเหรอ
นี่ มา ไม่ใช่อันนี้ ข้าวเที่ยงเลย
เออก็กูจะเก็บไงกูเอาลงไว้ข้างล่างไง
ก็นี่แหละ
นี่อะไรแคบหมู
แล้วเที่ยงกินอะไรเนี่ย
ยังไงสับ
มาหนึ่ง
อืม เปลี่ยนกันดม
หันสามหันสาม
อืมเอาข้าวเหนียวมากินเนี่ยอร่อย
เค็ม
อะไรเค็มซอส
อ่ะ โอเค
ระวังระวังช้อนที่ปาก ระวังช้อนที่ปากเออ
จิ้ม มีห้องน้ำไม่เข้าไหมพี่ ปวดที่อ่ะ
กินอะไรของมึงเนี่ย มึงบำรุงอะไรของมึงเนี่ย
ลุงหำ
เอาก๋วยเตี๋ยวมากินดู
กินอะไรของกูวะ ไปแล้ว โอเค